ธรรมะ ที่เป็นเสาหลักของพระพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงแสดงไว้ นั่นคือโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันมีสติปัฏฐาน 4 นั่นคือกาย เวทนา จิต และธรรม สัมมาปัฏฐาน 4 สังวรปัฏฐาน ความสำรวม ปหานปัฏฐาน ละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อนุรักษ์ความดีเก่าภาวนาสร้างความดีใหม่ให้เกิดขึ้น อิทธิบาท 4 อินทรีย์ 5 พละ 5 น้อมถึงโพชฌงค์ 7 และแม้ที่สุดคือมรรคมีองค์ 8 ประการ ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งพระอริยะ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ รวมเป็นโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ คือธรรมที่เป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ รู้อะไร รู้ เห็น ประจักษ์แจ้ง ในไตรลักษณ์ ในความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ มิใช่ตัวตน รู้ไปในอริยสัจทั้งสี่ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัย นิโรธ คือความดับแห่งทุกข์ คือการจาคะ การปล่อยวาง การสลัดคืน และมรรค นั่นคือหนทาง ในการภาวนาแห่งเราทั้งหลายนี้ ทุกอย่างจะลาดลุ่มไป อย่างเรียบง่ายและก็สายกลาง ให้ผู้ทำสมาธิทั้งหลาย พึงรู้สึกที่ลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติ ปกติแล้ว เราปล่อยใจไปตามอารมณ์ บัดนี้ มารู้ลม ดังนั้นการที่มีสติรู้สึกในลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันจะไปตัดอารมณ์ที่ไหลไปที่จิตไหลไปตาม การมีสติรู้สึกที่ลมหายใจเนี่ยก็เท่ากับไปละอารมณ์ ไม่ให้จิตไหลตาม คือละอารมณ์ทั้งยินดีและไม่ยินดี มาอยู่กับผู้รู้ คือลมหายใจ และความรู้ตรงนี้เป็นรู้ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะลมหายใจคืออากาศธาตุคือความว่าง ดังนั้นพระศาสดา จึงทรงสรรเสริญอานาปานสติ ว่าเป็นกรรมฐานกองเอก ที่ทำได้ทุกคนทุกที่และก็ทุกเวลา และทำแล้วท่านจะเห็นทุกข์คืออริยสัจข้อที่ 1 ซึ่งเป็นหนทาง ที่พระองค์ทรงวางไว้ และเมื่อรู้ทุกข์เห็นทุกข์แล้ว ก็ไม่ยึดมั่นในทุกข์ ไม่ยึดถือในทุกข์ วางทุกข์นั้นเสีย ดังนั้น ผู้ทำกรรมฐานทั้งหลาย คำว่าทางสายกลาง ทำได้ไม่ยากเลย เพียงแค่ท่านมีสติ กำหนดรู้ รู้สึกที่ลมหายใจเข้าออก ทำบ่อยๆทำเนืองๆเช้ากลางวันเย็น หรือมีเวลาทำให้มาก ก็นั่งสมาธิให้มากวิปัสสนาให้มาก ดังนั้นหลักของพุทธศาสนาอีกอย่างนึงก็คือ ศีลสมาธิปัญญา บุคคล จะพึงกำหนดลมหายใจได้แม่นยำได้ชัดเจน ไม่หลง ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน มีบุญเป็นกำลัง จะสามารถกำหนดลมได้ง่าย ดังนั้นกิเลสมี3อย่าง อย่างหยาบอย่างกลางและก็อย่างละเอียด ในธรรมวินัยนี้ ก็มีข้อปฏิบัติ3อย่างเช่นเดียวกัน นั่นก็คือศีล สมาธิและก็ปัญญา ศีลไปควบคุมกิเลสอย่างหยาบ วิติกรรมกิเลสไม่ให้กำเริบ สมาธิ ทำจิตให้สงบ ให้มีอารมณ์นิ่งตั้งมั่นรวมเป็นหนึ่งไม่ไหลตามไป ทำให้กิเลสอย่างกลางระงับปริยุทธานกิเลสคือกิเลสอย่างกลาง สงบระงับได้ด้วยสมาธิ และยังมีอีกอย่างนึงคืออนุสัยกิเลสซึ่งเป็นความละเอียดคือกิเลสที่นอนเนือง ตรงนี้ ต้องอาศัยปัญญานั่นก็คือวิปัสสนาญาณ ดังนั้นศีลสมาธิปัญญาจะหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ในการทำอานาปานสติ บุคคล ที่มีศีลเป็นพื้น มีสมาธิเป็นฐาน มีปัญญาเป็นอาวุธ ก็จะทำการดูลมได้ชัดเจน กำหนดจิตได้ชัดเจน ละอารมณ์ได้ไว ไม่ไหลตาม เมื่อเรารู้สึกที่ลมเรียกว่าอานาปานสติ ทำให้มากบำเพ็ญให้มาก จะทำให้สติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะรู้ลมก็คือรู้กาย เวทนาก็อยู่ในลมหายใจ สุขทุกข์ปีติอิ่มใจ การรู้สึกที่ลมหายใจจะทำให้เราเห็นขบวนการนี้ และไม่ไปเสวยสุขไม่ไปเสวยทุกข์ เห็นสุขดับเห็นทุกข์ดับ การมีสติตั้งมั่นที่ลมหายใจจะทำให้เราเห็น ความคิด ที่ปรุงแต่งไป อารมณ์ที่ไหลไป เรียกว่าจิตตานุปัสสนา จิตปรุงแต่งจิตคิด สติกำหนดรู้ไม่ไหลตาม เราก็จะเห็นจิต หยุดคิดจิตนิ่ง พอผ่านกระบวนการนี้ เราไม่ทิ้งลมหายใจ ก็จะเห็น สุขทุกข์อารมณ์ต่างๆไม่เที่ยงทีนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนา ที่ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ก็คืออารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่คอยปรุงแต่งเรียกว่ากิเลสนั่นแหละ มีการเกิดดับ พอเราเห็นแล้วเมื่อเกิดความไม่เที่ยงอย่างชัดเจน จิตมีกำลัง ก็จะเกิดความจางคลาย จะมีการละการคลาย คลายจากอารมณ์ คลายจากความยึดมั่นถือมั่น ที่เรามีมากมายเสียเหลือเกิน พอเกิดความจางคลาย ต่อไปก็จะเห็นความดับ ทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดับเป็นธรรมดา ในพระธรรมจักรที่พระองค์ทรงแสดง พระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้ง นั่นก็คือเห็นสภาพธรรมเกิดดับนั่นเอง เรียกว่าสันตติการสืบต่อนี่มันขาดช่วงไป เมื่อเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำแล้ว ต่อไปธรรมานุปัสสนาข้อสุดท้ายก็จะเกิดการสลัดคืนอยู่เป็นประจำ พอมาถึงตรงนี้ อารมณ์ก็จะไม่ก่อเกี่ยวจิตใจเราได้ มีสิ่งใดเกิดขึ้นผัสสะสิ่งใดกระทบสิ่งใด ขบวนการแห่งสมาธิปัญญาศีลวิปัสสนาญาณในการดูลม เขาจะไปรู้อารมณ์นั้นแล้วก็สลัดออกสลัดออก เหมือนเสื้อผ้าที่เราซักสะอาดแล้ว พอมีฝุ่นมาเปื้อน เจ้าของเสื้อมีสติคอยดูผ้านั้นอยู่ คอยดูจิตเฝ้าดูจิตอยู่ อารมณ์ที่จรมามันจะทำให้จิตเปื้อน ก็จะสลัดออกสลัดออก ปฏินิสักขะ คือมีการสลัดคืนอยู่เป็นประจำ ก็จะอยู่เป็นสุขในการดำเนินชีวิต รับรู้สัมผัสทั้งหมดตามปกติ แต่สิ่งที่มีมากขึ้นกว่าปกติคือเรามีสติ รู้เท่าเอาทันรู้กันรู้แก้ ไม่ใช่ปล่อยให้แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน ก็คือมีสติ รู้สึกอยู่ที่อารมณ์มากระทบ รู้สึกอยู่ที่ลมหายใจ สัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัว สัมโพธยะ มีการรู้พร้อมเฉพาะในขณะจิตนั้น ละอารมณ์นั้นไป ละอารมณ์นั้นไป เราก็จะอยู่สบายตามหลักแห่งอริยมรรคขององค์พระศาสดา ดังนั้นวันนี้จงรวบรวมสมาธิที่ได้บำเพ็ญมา สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เพียรภาวนา เกิดแจ่มแจ้งด้วยพระธรรม เราทั้งหลายธรรมยาตรามาได้มาเพียรปฏิบัติคือลงมือทำ นี่คือเราปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติบูชา ซึ่งเป็นการบูชาที่พระองค์ทรงสรรเสริญ ว่าเป็นการบูชาที่ประเสริฐเลิศล้ำอย่างยิ่ง ทำจิตให้สงบ แล้วน้อมพิจารณาด้วยสภาพธรรม ยกจิตพิจารณาขึ้นสู่ไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ในสภาพธรรมอันใดอันหนึ่ง อารมณ์อันใดอันหนึ่ง ให้เห็นให้ได้ พระอาจารย์จะงดใช้เสียง ให้เราทั้งหลายได้บำเพ็ญจิตให้เต็มที่ตามแต่กำลังอินทรีย์บารมีของแต่ละบุคคลที่ได้บำเพ็ญมา